สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพาสุดหล่อนะครับทั้งสี่หนุ่มมาให้ชมกันผ่านช่องทาง YouTube Channel ของเรานะครับวันนี้นะครับเป็นน้องๆนะครับสุดหล่อเลยเป็นเกรด High Quality เลยนะครับหล่อมากๆหมีมากๆแล้วก็สีสวยมากๆเลยทั้งสี่หนุ่มนะครับวันนี้มาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่กำลังมองอยู่จะได้เห็น ความซนความน่ารักความสวยที่แตกต่างของแต่ละคนนะครับผมที่ผมจะพามาให้ชมวันนี้อ่ะเรามาเริ่มจากคนแรกกันเลยนี่สุดหล่อหล่อมากคนนี้สำหรับท่านใดที่ชอบน้องที่มีสีเป็นสีส้มแบบนี้นะครับแต่ว่าแก้มขาวๆคอตรงเนี้ยขาวๆอ่อนๆนะครับสว่างๆเนี่ย ขนบึ้มๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าหล่อมากจริงๆสำหรับคนนี้นะครับหมายเลขหนึ่งของเรานะครับสุดหล่อแล้วดูหน้าหน้าคือสั้นมากนะครับสวยมากหล่อแบบสุดๆไปเลยหล่อแบบสุดๆไปเลยนะครับสำหรับคุณแม่คุณพ่อนะครับผมที่กำลังดูอยู่นะครับหมายเลขหนึ่งของเรานะครับสอบถามค่าตัวน้องเพิ่มเติมได้ที่ Line แอท ไซน์ Heropom เลยนะครับรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมเอ่ออายุเนี่ยตอนนี้ประมาณสองเดือนนิดๆแล้วนะครับสองเดือนไม่กี่วันนะครับสำหรับคอกนี้นะครับผมอ่ะเห็นไหมครับนี่หล่อมากนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูความซนหน่อยความซนลิ้นห้อยความซนลิ้นห้อยมาหนุ่มคนที่สองอ่ะคนนี้เป็นพี่น้องกันกับคนแรกนะครับ น้องคนนี้เป็นพี่น้องกันกับคนแรกคนนี้จะออกเป็นครีม sable นะครับจะไม่ได้ออกเป็นสีส้มคำว่าครีม sable คืออะไรสีจะเป็นโทนประมาณนี้ออกครีมครีมอ่อนๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เฉดส้มไปเลยนะครับเป็นออกครีม sable นะครับก็จะมีแซมปลายส้มนิดหน่อยไอแซมปลายดำนิดหน่อยตรงนี้นะครับพอโตขึ้นนะแต่ก็จะเป็นโทนอีกสีสว่างอีกสีหนึ่งที่หลายคนก็ชอบเหมือนกันอ่าสังเกตว่าถ้าเป็นน้องสีส้มใช่ไหมครับนี่หัวเขาก็จะส้มเลยคนนี้จะออกเป็นครีมครีมส้มอ่อนนะครับเป็นครีม sable นะครับขนดีทั้งคู่เลยอยากให้สัมผัสจริงๆถ้าอยากนัดล่วงหน้ามาเจอน้องๆนะครับได้ที่ Line แอท ไซน์ Heropom นะครับก็สามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงมาชมเด็กๆได้เราเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มกันเลยนะครับผมก็นัดเวลามาได้นะครับผมต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าไปเร็วเคลมเร็วมากๆเด็กๆของบ้านของเรานะครับผมอ่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนอ่าสำหรับน้องคนที่สามนะครับคนนี้นะครับจริงๆก็จะออกโทนคล้ายๆสีสีครีม sable เหมือนเมื่อกี้แต่ว่ามีความส้มขึ้นมามากกว่านะครับเขาจะมีความส้มเมื่อเปลี่ยนสีเห็นไหมครับตรงหน้าเนี่ยสีที่หน้าจะเป็นสีที่ทำให้เรา เห็นอนาคตได้ว่าสีเขาจะเป็นโทนไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกได้ว่าน้องแต่ละคนเป็นสีแบบไหนยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราหวีขนโชว์หน่อย ตัวช่วยของเราก็เหมือนเดิมสเปรย์พอยตันของเรานะครับ ตัวนี้ best seller ขายดีมากๆ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สามร้อยยี่สิบ บาทฉีด แล้วก็หวีขนได้ทุกวัน ใช้คู่กับหวีสแตนเลสตัวนี้ของ Heropom นะครับ ตัวนี้เป็นหวีที่เราใช้ในชีวิตจริงเลย แล้วก็พอเราใช้แล้วรู้สึกดีเนี่ย เราก็เอามาวางจำหน่ายให้กับทุกๆท่านที่รักน้องปอมนะครับ เราจะได้ดูแลขนอะไรให้เรียบร้อยให้ดูดีนะครับผม อ่า เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่เจ๊กู น่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลย แก๊งนี้ชายล้วนนะครับ แก๊งนี้ชายล้วนอ่ะ หนุ่มน้อยคนที่สามของเราว้าวว้าวอ่ะอ่ะปล่อยวิ่งเล่นหน่อยปล่อยวิ่งเล่นหน่อยปล่อยวิ่งเล่นหน่อยอ่ะสุดท้ายนะครับ น้องคนนี้นะครับ เป็นสีส้ม sable นะครับ สีส้ม sable ของเรานะครับผมอ่ะสีส้ม sable ของเราทำไมถึงรู้ว่าเป็นส้ม sable ส้มเข้มๆแล้วก็มีโซนนี้นะครับ sable คือตรงปลายจะติดดำนะครับ จะติดหลังดำนิดนึงนะครับ อ่า เห็นไหมครับนี่หล่อไหมเอ่ยหล่อไหมเอ่ย อยากมาสัมผัสตัวเป็นๆตัวจริงนะครับ ของน้องๆมาที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกได้เลยนะครับ มาสัมผัสความแสนซนความน่ารักของเด็กๆของเราได้นะครับ ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะครับสำหรับใครชอบเข้มๆนะครับ หล่อแบบเข้มๆคนนี้เลย แล้วขนดีทุกตัวเลยนะ ขนดีทุกตัวเลยนะครับอ่าอันนี้สองคอกนะครับสองคอกนะครับ ไม่ใช่คอกเดียวกันนะครับผมอ่าคอกละสองคนพี่น้องกันเห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมความดุกดิกแสนซนแบบเคลื่อนไหวได้แบบนี้กันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะรวมตัวกันก่อน รวมตัวกันก่อน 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 มานี่เร็วมานี่เร็ว จับปอชับปาเฮ้เฮ้ เฮ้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  โอ้ยดูโอ้ยยูอ่ะเดี๋ยวจะให้วิ่งให้วิ่งไปให้ดูให้วิ่งไปให้ดูหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปแล้วลูก มามาเนี่ยใครจะกินเจลวิตามินหน่อยใครจะกินเจลวิตามินไหนเจลวิตามินไหนเร็ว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 มานี่เร็วมานี่เร็ว อ่ะใครจะกินเจลวิตามินหน่อย มานี่ มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วใครนะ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  ใครนะ อ่าฮะอ่าฮะอร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลยหนูมานี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว มานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับอ่าฮะอ่าฮะใครจะกินใครจะกินใครจะกินมัมมัมตัวเจลวิตามินนะครับที่ Heropom ก็มีนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้นะครับของใช้ทุกอย่างที่ผมใช้หรือว่าที่นี่ใช้นะครับก็จะมี วางจำหน่าย ที่บ้านของเรานะครับ แม้กระทั่งผ้ารองแบบนี้นะครับ ไว้นั่งเล่นกับเด็กๆนะครับ ของเราก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นสั่งได้เลยนะครับผมทางลิงก์ Line Pet Shop นะครับผม ทางลิงก์ Line Shop ของเรานะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเห็นความซนความยุกยิกยุกยิกของลูกๆของเรากันแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอส ไอ Heropom นะครับ ก็อยากจะทราบรายละเอียดของน้องคนไหนก็สามารถแคปภาพส่งลิงก์มาให้ได้เลยนะครับ เราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับลูกๆของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันคลิปหน้านะครับผม หล่อๆแบบนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหน คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหน <laughs> หล่อมากนะครับ หล่อมากนะครับคนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพราะต่อไปนี้เราจะ present เด็กๆผ่านช่องทาง YouTube กันมากขึ้นนะครับ เราจะโชว์เด็กๆผ่านช่องทาง YouTube กันเยอะขึ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาชมเด็กๆของบ้านเราที่ช่อง Heropom Official ของเราได้ครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย